89 689
689พ่อใหญ่ให้สองหางได้ไหมลูก
ได้
นี่วันนี้วันที่3เนาะ
ที่3
วันนี้วันที่3หวยออกวันที่16งวดนี้นะ
ครับ
พ่อใหญ่จะให้ไว้สองหางให้4ให้942ไว้หาง942โอ้ย942และหางพ่อใหญ่ให้ไว้905
942 905
905ตัวกัน ตัวเก่ง942เด่น42นะวง42เลยพ่อใหญ่ให้แค่นี้
เต็มที่เลย
ล่างให้ไว้สองตัวได้ไหม
ได้
ล่างให้ไว้1 17 18สองตัวโอ้เอาใหม่เนาะล่างให้17กับ5นะ เลขล่างสองตัว17กับ45เลขล่างของพ่อนี่จะไปไหนกันเนี่ย
ถอดฟัน
ข้างบน942ตัวกัน905วง42เน้นตัวเน้น942งวดนี้ วันนี้วันที่3วันนี้วันที่3เนาะ
ครับ
วันนี้วันที่3งวดวันที่16เมษาพ่อใหญ่ให้ญาติโยมแทง942ตัวกัน905แล้ว509ก็ได้ ตัวกันข้างล่าง
ผมไม่เอาของคนอื่นแล้วนะผมเอาของพ่อใหญ่เลย
ใช่ ข้างล่างให้17ข้างล่างให้17ข้างล่างให้17ให้17ตัวเดียวเนาะ17เอา17กับ45กันเข้าไว้ ข้างล่างให้17กับ45ข้างบนให้942กับ905วันนี้วันที่3พ่อใหญ่มาให้ต่องวดเลย หวยออกวันที่16เมษาเนาะ
ครับ
งวดวันที่16เมษา พ่อใหญ่ให้ไว้942ต่องวดวันนี้วันที่3ข้างล่างมั่นใจ17นะงวดนี้ ข้างบน942พ่อใหญ่ให้แค่นี้เนี่ย942 905ตัวกัน วันนี้วันที่3พ่อใหญ่มาให้ต่องวดเลยเดี๋ยวเขาจะว่า เที่ยวที่แล้วพ่อใหญ่ ให้ผิดเนาะ ให้ผิดไป มัน6ให้ไว้6
689
689ผิด ถ้ามา7ก็ถูกกันเนาะ
ครับ
เอางวดนี้พ่อใหญ่งวดนี้วันที่3พ่อใหญ่ให้942ตัวกัน905เลขล่าง17 45
ไม่เราไม่มีเลย
โอ้ยหวยลาว
มีใครมาบอกไหม
พ่อใหญ่ไม่รู้หรอก เอาแค่นี้นะ วันนี้วันที่3 วันที่3พ่อใหญ่ให้942
ครับ
905ตัวกันข้างล่าง45กับ4 45กับ17วันที่16หวยวันที่16เมษายนนะ